ติ้งให้ช่องเลยคือเหมากินรวบเลยละครเย็นรู้สึกไง
อ๋อ
เจ้าพ่อละครเย็นไปแล้ว
บ้าง อ่า
คือจริงๆอ่ะเราก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มีคนเรียกผมอย่างเงี้ยหลายหลายเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากให้มันอยู่กับเราเป็นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออเรตติ้งเยอะมันอาจจะเป็นในช่วงเวลานั้นที่ละครนั้นกับความกลมกล่อมมันพอดีทำให้เรตติ้งมันมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ที่ที่ให้ให้เกียรติว่าอะไรอย่างนั้นนะครับให้เกียรติเรียกมันใช่ใช่ให้เป็นโลโก้เราแต่ว่าผมคงไม่ได้น้อมรับเอาไว้ว่าว่าเป็นอะไรอย่างนั้นผมคงไม่ได้น้อมรับเอาไว้ผมจะถือว่าเป็นคำชื่นชมดีกว่าครับผมใช่
เป็นโลโก้อ่ะกลายเป็นโลโก้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ได้ดูละครเย็นหลายๆเรื่องซึ่งละครเย็นเขาก็สนุกสนานไม่แพ้กันเลยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบจังหวะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เคยคิดไหมว่า
กดดันกด
เคยคิดไหมว่าเราจะได้รับตำแหน่งเนี้ยได้รับแบบยกให้เป็นโลโก้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เคยคิดครับแต่เคยพูดเล่นๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเอ้ยนี่เราเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแบบพูดคำๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยใช่ใช่แค่นั้นเลยเป็นเรื่องเรื่องสนุกสนานเลยเลยเพราะว่าจริงๆเรามาทำละครนะครับเรามาถ่ายละครเราเราชอบบรรยากาศกองถ่ายเราชอบการทำงานตรงนี้มากกว่าเราไม่ได้มองว่าจะเป็นอะไรยังไง ถึงเราจะเป็นในทางที่แบบว่า ไม่ดีแบบไม่ได้หมายถึงไม่ดีหมายถึงเป็นในทางที่ ไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จไม่เป็นไรคือแบบ ดีแล้วที่ได้ทำงานตรงนี้แค่นั้นพอครับ
พอพอเรื่องที่เด่นเล่นเรตติ้งมันดีทุกเรื่องนี้มันกดดันไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ยึดตำแหน่งนั้นไว้กับตัวเอง ใครจะพูดก็ต้องขอบคุณถือเป็นคำชมดีกว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนคำชมแบบ ฟรีแลนซ์อะมาเรื่อยๆไปมาไปไม่ได้ไม่ได้ยึดไว้เป็นตำแหน่งตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันทำให้เราลุ้นตามไปด้วยไหมอ่ะละครจะ on ละลุ้น
ไม่เลยครับไม่เลย ไม่เลย สิ่ง คือ เราไม่รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วคนที่มองเราอยู่ในตำแหน่งนั้น <laughs> ในในคำพูดนั้นแหละจะผิดหวังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังแค่ละครได้ออน ได้ได้มีให้คนได้ดูเราก็ดีใจมากๆแล้วครับ
แล้วอย่างกับเรื่องนี้ล่ะคะกับเรื่องนี้ล่ะ เรายังไงกับกับเรตติ้งบ้าง
หมายถึง โอ้ไม่เลยครับไม่ได้
ตั้งเป้าในใจบ้างไหม
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าในใจอะไรเลยครับผมแค่อยากให้ทุกคนดูแค่นั้นก็พอแล้วคือเล่นละครเราแค่ดีใจที่คุณยายผมคุณยายผมที่อยู่ต่างจังหวัดเขาได้เปิดดูแล้วเขาก็มีความสุขคนในซอยบ้านเขาได้ดู คุณครูสมัยมัธยมได้ดูเขาก็มีความสุขแค่นั้นแค่นั้นเอาแค่นั้นเลยครับสุดท้ายมันจะเป็นไปยังไงก็ตามตามนั้นฮะ
คนก็ลุ้นทุกครั้งที่เด่นเล่นจะต้องอยากเห็นร่างทอง มันเป็นแบบ signature ของเด่นเออ
จะบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้โหดมากเท่าไหร่หรอกก็ก็ยังพอพอได้ก็ยังแต่ถ้าไปดูในละครว่าดีไหมหรือไม่ดียังไงก็บอกกันด้วย
กลายว่าทุกเรื่องเราต้องถอดแล้วว่าเด่น
คนคาดหวังอะไม่ถอดไม่
ใช่
อ่า
ได้แล้ว คุณปุ๊บถอดเสื้อทุกเรื่อง
อุ้ย ไม่ได้คาดหวังหรอกคนไม่ได้คาดหวังหรอกคนแค่รอดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เหมือนกันนะ
ไม่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเขาแค่ดูแล้วว้าวอะไรแค่นั้น
มันทำให้เราต้องฟิตตลอดไหมว่าฉันจะต้อง
เออ
ห้ามไม่นี่ห้ามปล่อย
ไม่เกี่ยวเลยครับฟิตเพราะว่าเราอยากมีเรี่ยวแรงทำงานนานๆแบบอยากแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ มันก็ค่อยๆลดลงตามอายุครับอายุมากขึ้นก็ออกน้อยลง อายุมากขึ้นก็ออกที่มันแบบ safe ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเด็กๆก็จะอันตรายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้เราพอใจแล้วใช่ไหมกับรูปร่างเนี้ย
จริงๆก็อยากเพิ่มอยู่แต่มันก็มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ซิกแพคเอาเหรออย่าเพิ่งซิกแพคหรืออย่าเพิ่มน้ำหนัก
ทั้งน้ำหนักทั้งทุกอย่าง
มีธงไหมคะว่าอยากเพิ่ม มันจะมาเพิ่มเมื่อไหร่หมายถึงว่าใช้เวลาอีกกี่เดือน
เท่าไหร่ดี
จริงๆอ่ะ
เนี่ยปีนี้อะไร
โอ้เราไม่อยากกะอะไรเลยครับแต่ก็จะทำให้ได้ถ้าวันหนึ่งผมต้องออกแบบกลับมาออกกำลังกายให้มันแบบ ให้ได้ตอนนี้
แสดงว่าตอนนี้เราไม่ได้ฟิตเหมือนก่อนหน้านี้
ใช่ตอนนี้ไม่ได้ฟิตเหมือนก่อนหน้านี้ตอนนี้แค่แบบว่า วิ่งทุกวันวิ่งทุกเช้าตื่นเช้ามาออกกำลังกายแค่นั้นยิมก็เล่นวันละแบบนานๆทีเข้าเข้าก็สามสิบนาทีแค่ได้ออกกำลังกาย cardio ทุกเช้าก็พอแล้วครับ
เรื่องอาหารการกินนี่คือต้องฟิตไหมคะ
กินเละเลยครับ
อ๋อ
ไม่ได้ clean เหมือนเมื่อก่อน
ไม่ไม่ได้ clean เมื่อก่อนก็ clean ไม่ได้ clean เมื่อก่อนก็กินคือเราออกกำลังกายเยอะไงครับเราก็กินไปเรื่อยเปื่อยเลย
แต่เราก็ไม่ถึงกับเครียดกับมันใช่ไหมคะหมายความว่าจะต้องแบบมีวินัยกับตัวเองจนแบบกดดันเครียด
ไม่ต้องตึงตลอด
ความเครียดเหรอไม่นะ ไม่ เครียดอย่างเดียวเลยมันเจ็บหลังในช่วงนี้โตขึ้นแล้วเจ็บหลัง
ไม่ได้
ด้วยอายุ
ก็ไม่ trigger point มีอุบิเหตุนิดหน่อยครับ
อ่าตอนออกกำลังกายเหรอคะ
ตอน ตอนอย่างหนึ่งฮะอย่างหนึ่งเราไม่พูดดีกว่า
ฮะ
ถ่ายละคร
เดี๋ยวคนคิดเดี๋ยวคนคิดเดี๋ยวคนคิดนะเด่น
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่มัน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 อาจจะไม่มันอาจจะไปกระทบ บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
อ๋อ
ใช่เราไม่พูดดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงกับร้ายแรงมากใช่ไหมหมายความว่า
ก็ไม่ร้ายแรงแต่ก็ไม่หาย
มันเอฟเฟกต์เลย
เป็น
ใช่ครับใช่
เรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรประมาณนั้นครับ
หมอบอกไหมคะว่าจะต้อง
หมอบอกหมอเอ็กซเรย์ก็บอกไม่มีอะไรนะผมก็แปลกเหมือนกัน
รักษาด้วยวิธีไหน แต่มันมันมีผลกับการใช้ชีวิตของเราไหมมันอาจจะแบบไม่ได้สะดวกสบายตัวเหมือนปกติ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็มีวิธีออกกำลังกายรักษาอยู่ครับแต่เพียงแต่เราก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้ขยันเหมือนเมื่อก่อนในการออกกำลังกายเราก็แบบคร่าวๆ บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้หักโหมมาก
ใช่แต่ถ้าเรากลับมาลุยอะไรเงี้ยผมว่าหลังผมก็จะหาย สร้างกล้ามเนื้อบางส่วนที่จะพยุงกล้ามเนื้อมัดนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าเราเช็คดีแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะไม่ส่งผลที่แบบอาจรุนแรงขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยอาการ
เช็คแล้วครับเช็คแล้วครับเช็ค
อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่มีคนทักเราผิดว่าเป็นจี
จีสุธีรักจริงๆวันนี้ก็เหมือนนะ
เออเล่าให้ฟังหน่อยว่ายังไงตอนนั้น
คือ คือก่อนหน้านี้ผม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 ยาว ผมผมยาวแบบยาวลงมาอย่างนี้เลยแล้วทีนี้ มันมันไม่ได้เริ่มจากตอนที่คลิปนั้นหรอก มันเริ่มมานานแล้ว
อืม
คือผมก็พูดกับเพื่อนเพื่อนบอกเอ้ยอะไรแล้วผมไปไปห้างคนก็ขอถ่ายรูปเยอะขึ้นแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ฮอตจังวะ
เออ
ไปไหนคนขอถ่ายรูปคนขอถ่ายรูปปกติคนก็ถ่ายรูป สักพักเขาคนก็ทักพี่จีชอบมากเลยค่ะด้วยแล้วก็เออก็ไม่เป็นไรก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคิดในใจเมื่อไหร่เด่นคุณจะดังวะ จีอยู่นั่นแหละแล้วแกแก๊ปมาส่ง ไลน์แมนมาส่งก็บอกพี่จีพี่จีทุกวันนี้ผมเลยระวังตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาแก๊ปมาส่งของหรืออะไรเงี้ยผมจะเดินออกไปแล้วก็ ดูก่อนพอเขาบอกว่าชอบมากเลยชอบมากเลยเราจะยังไม่แบบ เข้าใจไหมเพราะว่าทุกครั้งก่อนนั้นเนี่ยผมจะครับชอบมากเลยแล้วก็พี่จีก็อ๋อครับอะไรอย่างเงี้ย get ป่ะผมก็เลยแบบมองก่อน แล้วเขาบอกชอบมากเลยเรื่องอนงผมก็แบบอ๋อเออครับ โดนประจำเลย
แต่เรา แต่ว่าแสดงว่าหล่อเหมือนกันไงหล่อเหมือนแฝด
เออ
แน่นอนแสดงว่าเขาต้องหล่อมากๆ
อ่า เอ้ย เคยเจอยังเคยเจอตัวจริงเขายัง
ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยแต่จำได้ว่าเคยเล่นอยู่ช่องสาม
เออ
ใช่จำได้
นอยไหมนอยไหมคะเวลาแบบมี
มีคนทักผิด
ทัก
ไม่นอยหรอกครับไม่นอยก่อนหน้านี้ถ้าผมสั้นเลยนะถ้าผมสั้นเลยคนทักเบิ้ลปทุมราช ไปเติมน้ำมัน ไปเติมน้ำมันอ่ะมันมีหลายครั้งอ่ะแต่ชอบสุดคือไปเติมน้ำมัน เจ๊เดินมา ว้าย มักร้ายมักร้ายพูดอีสานอุ้ยมักมักแห้งมักแห้งคุยแบบคุยอีสานกับผมบอกโอ้แค่ผมก็นึกว่าเขารู้ว่าเด่นคุณพูดอีสานก็เลยเออเขาคุยกันไปคุยกันมาเขาก็เดินไปบอกเพื่อนเขาเบิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราช อีเพื่อนมันก็เดินแห่กันมาโอ้ยใช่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 แล้วขอถ่ายรูปหน่อยลุยกระโจดเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เหนื่อยใจมาก
แสดงว่าหน้าเหมือนหลายคน
เมื่อไหร่เด่นคุณจะดัง
เมื่อไหร่จะทักเป็นเด่นคุณ
ใช่
จะเป็นเด่นคุณ
เฮ้ยแต่ว่าแต่จะบอกว่าวันนั้นคลิปอะที่น้องนักเรียนตามเขามาทักว่าพี่ก้าน เออเขาทักถูกแต่แต่คือด้วยความกลัวของเราอะด้วยความกลัวของเราเลยบอกเพื่อนว่าไม่บอกน้องเขาได้ว่าไม่ใช่พี่จี เข้าใจไหมฮะ ใช่เราแบบเราระแวงมากๆเลย คือคนขอถ่ายรูปเยอะมาก แบบนึกว่าเด่นคุณดังแล้วอ่ะ นึกว่าเด่นคุณดังแล้วมาถึงพี่จีอ่าโอเค
เราก็สวมรอยไหมตอนนั้นสวมรอยเลยป้าต่อไป
ใช่ ไม่เคยสวมรอยครับเดินแบบอ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ไม่พูดฮะอยากบอกว่าบอกว่าโอ้ชอบมากเลย เป็นดาราใช่ไหมเนี่ยเนี่ยครับ นี่เล่นเรื่องอนงชอบมากเลยดาเอ้ยเป็นดาราชอบอ๋ออ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณ